สวัสดีครับนี่ isuzu all new นะครับผม 4 ประตูนะครับตัวเตี้ย ของเดิมใส่ยาง 255 50 นะครับแล้วก็ล้อ 9 นิ้ว SUV นะครับออฟศูนย์มานะครับมันล้น นะครับ วันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนนะครับเป็นล้อ 8 นิ้ว ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ยางเดิมนะครับ แล้วก็จัดทรงใหม่หน้า 2 หลัง 4 นะครับ รอชมเลยจะโผล่จะยื่นทรงหน้า 2 หลัง 4 กับยาง 50 นะครับจะเป็นยังไง พร้อมกับแก้ล้อแบะแก้เพลายันนะครับจบเลยนะครับทั้งหมด รอชมได้นะครับ ครับล้อ 8 นิ้ว ใส่ยาง 255 50 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับใครชอบสไตล์หนาๆนะครับล้อ 8 นิ้วไม่ยื่น ยื่นไม่ยื่นเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกรอบนะครับ กับทรงนะครับ หน้า 2 หลัง 4 นะครับใส่กล่องดัดแหนบแก้เพลายันแก้ล้อแบะนะครับ ครบจบเลยนะครับเดี๋ยวตั้งศูนย์ให้ด้วยนะครับผมแก้ยางกินใน นะครับ เดี๋ยว นะครับ isuzu all new นะครับ จัดทรงใหม่นะครับ เปลี่ยนล้อใหม่นะครับล้อ 8 นิ้วยาง 50 ประมาณนี้นะครับ ทรงประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ ล้อ 8 นิ้ว 6 รูนะครับยาง 255 50 กับทรงหน้า 2 หลัง 4 ครับ นี่นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับหล่อๆนิ่มๆเลยนะครับ สนใจทักมานะครับ มีให้ดูทุกทรงนะครับ จะเอาล้นไม่ล้นผมไม่เผลอยื่นไม่ยื่นนะครับคันนี้จบเลยนะครับแก้ล้อแบกแก้เพลายันนะครับ ตั้งศูนย์แก้ยางกินในจบเลยในที่เดียวนะครับ ฝากไว้เลยนะครับไม่ต้องไปไหนไกลนะครับ นี่ครับไม่มีโผล่มียื่นนะครับ ขอบคุณครับ